ลายเส้น Ghibli สวยจน AI ต้องก๊อปหรือเปล่านะ เป็นลายเส้นที่สวยละมุนสบายตา อบอุ่นและมีเอกลักษณ์ หลายๆ คนคงรู้จักค่ายสตูดิโอ Ghibli ที่ผลิตภาพยนตร์อนิเมะของญี่ปุ่น ทาง chatgpt ได้มีการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่มีชื่อว่า Image in chatgpt โดยเป็นการสร้างภาพด้วย AI และผู้คนชอบเอามีมในโซเชียลและช็อตในภาพยนตร์ต่างๆ มาทำเรียกเสียงฮือฮาและเสียงหัวเราะ ผู้สร้าง Ghibli ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้ AI ในการทำรูปภาพให้ออกมาคล้ายกับสไตล์ของทางค่าย ทาง chatgpt ก็ได้ตอบกลับมาแบบแสบๆว่า GPU กำลังจะไหม้แล้วครับแหมพี่แกนี่แสบจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง chatgpt ได้ก๊อปไหม แต่ภาพมันก็ออกมาเหมือนกันแบบสุดๆ จนผมก็นึกเองว่าทาง Ghibli นั้นทำเองซะอีก วันนี้เลยอยากจะยกตัวอย่างอนิเมะ3เรื่อง ภาพดีลายเส้นสวยเนื้อเรื่องสนุกที่ทาง chatgpt ได้สร้าง เฮ้ย ทาง Ghibli สร้าง เรื่องแรก Howl's Moving Castle เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกสาปให้กลายเป็นหญิงชรา และก็ได้เจอเข้ากับปราสาทเวทมนต์ของฮาว เรื่องที่2 Kiki Delivery Service หรือแม่มดน้อยกิกิที่เธอต้องออกเดินทางไปกับแมวและไม้กวาดของเธอ มาที่เรื่องสุดท้าย Spirit Away เด็กสาวที่ต้องย้ายบ้านไปกับพ่อแม่ แต่ได้หลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่งที่มีทั้งเหล่าภูตผีและเหล่าเทพต่างๆ ต้องเผชิญกับเรื่องราวที่สุดจะวายป่วง นี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วน ทางค่ายสตูดิโอของ Ghibli ยังได้มีอนิเมะอีกมากมาย เพื่อนๆชอบเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุย